อ่ะโอเคมาโอเคสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ Ark Pokemon นะครับ <laughs> แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมารีวิวเป็นเจ้าโปเกมอนภาค Sun and Moon นะครับเป็นตัวเทพนะครับที่ชื่อว่าโซกาเลโอนั่นเองครับตอนนี้ครับมาไว้นานมากแล้วเลเวล288นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูค่าพลัง stat มันแล้วกันนะครับแต่ก่อนอื่นนี้ เราจะดูว่ามันเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะครับนี่ครับมันเปลี่ยนโมเดลใหม่นะครับเหมือนจะ retexture ใหม่นะ เพราะว่าตัวเก่านี้มันไม่ใช่แบบนี้นะครับแล้วตัวไซส์มันรู้สึกมันจะ ไซส์มันเล็กลงหรือเปล่านะเหมือนไซส์มันเล็กลงนะครับแล้วก็ลูกตาเป็นสีฟ้าครับเปลี่ยนมาแล้วครับ แล้วก็เป็นนี่ครับสีเปลี่ยนได้เป็นสีส้มสีแดงครับสะท้อนแสงสลับกันนะครับโอ้โหสวยงามมากๆเท่มากๆนะครับ แล้วก็สีมันจะออกมันๆวาวๆหน่อยนะส่วนเรื่องผิวหนังนะครับโอเคเข้าไปดูค่าพลังกันนะครับตัวนี้ผมเล่นไปหน่อยแล้วนะครับ เล่นมาตั้งแต่ตอนที่ live stream สดนะครับอัพค่าพลังไป 18,000 นะครับแล้วก็ damage อยู่ 7,000 นะครับ speed 300 นะครับเดี๋ยวเราจะอัพเป็น damage อย่างเดียวนะครับเพราะว่าเราจะใช้งานแต่ damage นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ ไปลองโจมตีดูนะครับว่ามันจะโจมตี work ไหม <laughs> นี่ครับมันยังไม่สมบูรณ์ 100% นะครับ เพราะว่ามันยังมีการเขาเรียกว่าอะไรอะการกระโดดที่ over อยู่อะเวลาที่มันวิ่งเร็วๆแล้วมันไปสะดุดก้อนหินนะครับเนี่ยครับ ไม่จะโชว์ เดี๋ยวทำให้ดู ไม่ได้เหรอมันต้องสะเทินน้ำสะเทินบก เดี๋ยวนะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันจะ นี่ครับ <laughs> มันจะพุ่งออกไปข้างหน้าเลยแบบแรงๆอ่ะ ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบว่าเป็นที่อะไรเนี่ยเพราะว่า speed มันเวอร์หรือเปล่านะดูดิ <laughs> พุ่งแรงมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองใช้มันโจมตีดูนะครับว่าหลังจากที่มันแก้ไขแล้วเนี่ยมันจะโจมตีได้แรงขนาดไหนนะครับเพราะตอนนี้พลังโจมตีของมันอยู่ที่ 8,000 ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาทางนี้เลาะน้ำมาเรื่อยๆ ตรงนั้นเหมือนจะมี หรือเปล่าโอเคนี่ครับมี1ตัวครับ เป็นชักเกิลนะครับ โบ๊ะไป1ดอกครับ 5,400 ครับผม นะ ตีอีกทีนึง โบ๊ะ <laughs> ตีคู่เหรอโอเคอ๋อไม่ครับไม่คู่ครับ ตีไปตัวเดียวนะครับผม จัดการโจเทียนไปครับ อีวุยสายฟ้านะ โอเค แล้วก็ ออกจากป่าตรงนี้กันดีกว่าครับ ตรงนี้มีคาเมกอยู่พอดีเลย เดี๋ยวเคลียร์ต้นไม้ก่อน มันโจมตีต้นไม้โจมตีอะไรได้หมดแล้วถือว่าดีนะครับเพราะว่าตอนแรกมันตีอะไรไม่โดนเลยโอเคครับจัดการเต่าไปครับคาเมกนะครับ แล้วก็เลาะไปตรงนี้เลาะมาตรงนี้ อู้ <laughs> มันกระโดดได้อะ โบ๊ะไปหนึ่งดอกครับนี่ครับเรียบร้อยนี่ขนาด damage 8,000 นะเนี่ยยังตีแบบ 5,000 บ้าง 3,000 บ้างเลยนะอยู่ที่ว่า มันตีเข้าตัวไหนบ้างนะตัวไหน defense เยอะก็เข้าน้อยหน่อยนะครับส่วนเวลาใช้งานก็วิ่งเร็วๆรัวๆนี่มันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับต้องพยายามสลับกด shift ครับ ให้มันเดินช้าๆบ้างครับนี่ครับตะปบไม่โดน ปูจิงิโซนี่มันเร็วตลอดกาลไม่รู้มันมาทำมาจากตัวอะไรแมลงสาบหรือเปล่า <laughs> ทำไมวิ่งโคตรไวนี่ครับตีได้ครับปูจิงิโซ ฆ่าไปแล้ว เดี๋ยวฆ่าไคลิกี้อีกตัวหนึ่งโอเคเหลือสไตร์นะครับ เดี๋ยวอัพ damage เพิ่มดีกว่า speed นี้ถ้าอัพเพิ่มนี่ไม่ไหวแน่นอนครับพุ่งสุดๆแน่นอนครับ พุ่งเว่อร์ๆเลยแหละโอ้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  <laughs> ตบสไตร์ทีแม่งลอยวู้ไปนู่นเลย นะ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปบนป่านี้ดีไหม ตรงนี้มันค่อนข้างมืดนะไม่ค่อยอยากขึ้นไปเท่าไหร่เลย โอ้แต่พออยู่ในความมืดนี่มันก็ส่องประกายแสงได้เหมือนกันนะครับโอ้โหคนนี้ฆ่ามาดาซูโอมิไปแบบไม่ตั้งใจโอเคงั้นเดี๋ยวเราไม่เข้าไปดีกว่านะเพราะเหมือนป่ามันมืดอะ เดี๋ยวเลาะไปตรงนี้ดีกว่า โหเลาะไปก็เหมือนยังไม่เจอตัวอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ออกมาตรงที่มันมีบริเวณแสงแดดหน่อยดีกว่า ตรงนี้เป็นป่าแถวไหนเนี่ย น่าจะเป็นป่าเรดวูดนะครับ นะ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปเรื่อยๆครับโอ้โหติดต้นไม้หนัก เราอาจจะต้องย้ายที่ครับผมเพราะว่าเนี่ยครับ นี่มันป่ามันต้นไม้เยอะมากๆนะครับ ไม่สามารถที่จะมองเห็นวิสัยทัศน์ที่ดีได้ครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะย้ายมันดีกว่าครับผมย้ายมาอยู่ตรงไหนดีเอามันไปอาละวาดบริเวณเกาะเทพแล้วกันนะ น่าจะ work นะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยจัดศึกมันๆให้มันที่บริเวณเกาะเทพดีกว่าครับ เพราะว่ามันเทพ Sun and Moon นะเราอาจจะเอามันไปสู้กับพวกพาวเกียร์ การ์ดอนอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับผมดูว่ามันจะประมาณไหนนะ <laughs> จัดศึกมันๆแล้วกันครับโอเคเดี๋ยวตัดไปครับผม เงียบ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แวบแวบแวบ มาโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณ เกาะเทพแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ามันยังไม่มีโปเกมอนเทพตัวไหนเกิดขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะลองเคลียร์ บริเวณนี้รอบๆดูก่อนแล้วกันนะครับเผื่อว่ามันจะมีตัวไหนเกิดขึ้นมาดีๆนะครับหรือถ้ามันไม่มีเดี๋ยวเราจะเรียกมาแล้วกันครับเพราะว่าเป็นจะได้จัดศึกมันๆให้กับเจ้าโซกาลิโอตัวนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเคลียร์เกาะเคลียร์แผนที่ไปก่อน ตอนนี้รู้สึกว่าจะหนัก เกินเหรอโอ้หนังเกินมาเยอะครับ งั้นเดี๋ยวเราอัพ weight ให้มันอีกสักนิดนึง ให้มันพอวิ่งได้ โอเคโอ้ยังหนักอยู่นะครับ ไม่ได้เลยงั้นต้องเอาเนื้อออกครับ เอาหนังออกด้วยแล้วก็อัพ damage เพิ่มครับ จัดไปครับตบไป1ดอก ตบไป1ดอกโอ้โหค่าแหลก จบไป <laughs> โอ้กระตุกกระตุกกระตุกแท้เนื้อนะครับ โอเค เดี๋ยวเคลียร์บริเวณนี้โอ้โหตัวนี้หนักเกินอีกแล้วครับเดี๋ยวทิ้งให้หมดเลยด้วยกัน ตอนนั้นยังมีไดโนเสาร์กับเสืออยู่เยอะครับผมจัดการเสือไปครับเซเบอร์ทูธ เลเวล320นะแล้วก็ตรงนี้เป็นคาโน่หมดเลยครับ ฆ่า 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 ฆ่าแหลก <laughs> โอ้โดนลุมโดนลุมชักเริ่มไม่ไหวครับ วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อน ตบไปครับ1ทีเรียบร้อย ตบไปอีกทีนึง ตบไปอีกทีนึงโอ้โห กระตุกกระตุก หนีออกมาตั้งหลักครับแล้วก็ หวดไป ใครเอาอีกไหมมี raptor ครับ <laughs> raptor เอาด้วยนะครับไปแทะเนื้อนะครับผม เดี๋ยวเราจะเคลียร์ raptor ตรงนี้ให้มันหมดไปเลยแล้วกันนะ นี่ มันยังมองไม่เห็นเราโอเคครับตุยหลังได้ครับ ล็อกขึ้นมาข้างบนเป็นแมงป่อง จัดการไป ทีนึง เรียบร้อย ไหนดูซิ นี่ยังเป็นคาโน่อยู่ครับรู้สึกจะไม่เห็นทีเล็กเลยนะ หายไปแล้วหรือเปล่าทีเล็ก ตบไป1ดอก ตบไป1ดอกโอเค โอ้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 คาโน่มันตบเร็ว กัดกระแทกด้วยนะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการเรียกพาวเกียร์กับการ์ดอนมานะครับ ผมว่าจะเรียกมาอย่างละ10ตัวดีกว่าครับอย่างละ10ตัวเป็นพาวเกียร์กับการ์ดอนครับเลเวล 10,000 แล้วกันนะครับไม่รู้ว่า โซกาเลโอของเรานี่จะไหวหรือเปล่านะเดี๋ยวขออัพเลือดเพิ่มหน่อยได้เป็น 25,000 เองนะครับ อาจจะต้องใช้วิธีการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสู้แล้วก็ถอยหลังเอานะครับเพราะไม่งั้นนี่ อาจจะสู้ไม่ได้นะ โอเคถ้าเดี๋ยวตัดมาแล้วเตรียมเวทีก่อนครับผม เวบเวบ <laughs> ค่ะ ไป มา <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้เตรียมเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับผมข้างหน้าของเรานี่เป็นการ์ดอนนะครับเลเวล 10,000 หมดเลยนะครับมีเซอร์เนียสด้วยนะครับ <laughs> สังเกตได้ว่า speed ของพวกมันนี่ครับโดน buff มานะครับ พอเลเวล 10,000 ปุ๊บมันจะเร็วขึ้นที่เร็วจนแบบเวอร์มากเลยครับดูดิ <laughs> เหมือนแบบการ์ดอนแดนอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไล่ฆ่ามันทีละตัวจนหมดเกาะเลยแล้วกันนะผมรู้สึกผมจะมีพาวเกียร์ด้วยนะผมเรียกมาด้วยแต่ไม่รู้ว่ามันวิ่งไปไหนแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันเลย ดูซิว่าจะโหดขนาดไหนนะครับเดี๋ยวลองดูว่าตีทีนึงนี่เป็นไงบ้าง ตีไม่โดนด้วยครับอ๋อตีโดนครับ 16,000 ครับเรียบร้อยครับ1ตัวแสดงว่ามัน buff แต่ speed ครับมันไม่ได้ buff เลือดนะครับเพราะว่าตี 16,000 นี่ตายหมดเลยครับดูครับการ์ดอนตัวนี้ซึมๆไปไร <laughs> โดนจะเบื่อ นี่ครับ มันคึกมากครับเหมือนกินใบกระท่อมมาครับดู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 ตอนนี้มีทีเล็กอยู่นะครับโอ้โหมันสู้มันสู้ นี่ดูมันสู้ดูมันสู้เดี๋ยวเราดูมันสู้ก่อนก็ได้ครับว่ามันจะโหดไหมครับเดี๋ยวฆ่าเจนวิทย์ตรงนี้ก่อน โอเค นี่ครับมันสู้กับเล็กอยู่นะครับ แต่เหมือนมองไม่เห็น damage นะ หรือว่ามันกัดกันดูซิว่าใครจะชนะนะครับ ตอนนี้เป็นการ์ดอนเลเวล 10,000 นะครับ โอ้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 ถอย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 ออกมาก่อนถอยมาก่อนโอ้ยเราจะโดนหางเลขไปด้วย <laughs> เดี๋ยวเราค่อยจัดการตัวที่เหลือรอดแล้วกัน โอ้โหนี่มันเป็นศึกแห่งธรรมชาติอย่างแท้จริงระหว่างโปเกมอนในตำนาน กับเจ้าทีเร็กนะครับ เรียบร้อยครับทีเร็กตายครับ แต่การ์ดอนมันไม่กินเนื้อนะครับ เดี๋ยวเรา <laughs> โอ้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  ตบไปแล้วครับติดเมื่อกี้กระตุกเพราะว่าแท้เนื้อนะครับผมพอแท้เนื้อมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรแอนิเมชันอีกทีขึ้นมาซ้อนมันทำให้มันกระตุกนะครับ เดี๋ยวจะเคลียร์เนื้อก่อนแล้วกัน ตอนนี้เริ่มหนักนะครับ ตรงนี้ยังมีการ์ดอนอยู่ <laughs> ตัวป้อนไวไวยิ่งกว่าแสงการ์ดอนเดอะแฟลตเหรอครับมา นี่เป็นพาวเกียร์ครับกำลัง dance อยู่ครับนี่ครับ <laughs> dance ไป dance มาโอเคครับหันหน้าหันหลังนะครับ เรียบร้อยครับเคลียร์ไปให้หมดก่อนนี้รู้สึกเหมือนจะเฮ้ยทำไมตัวดาบยังเหลืออยู่ ยังเหลือตัวดาบอยู่อีกนะครับผม น่าจะจากคลิปที่แล้วนี่แหละ แล้วก็พาวเกียร์รู้สึกเหมือนจะหมดแล้วเหรอ ผมเรียกมาตั้งเยอะนั่นไงนั่นไง โอ้โหยัง dance อู้เราก็ลอยโอ้โหมิเซอร์เนียส จัดไปครับ อึ๊บ โบเข้าไปหนึ่งดอกครับเซอร์เนียสตายทุกตัวครับตอนนี้รู้สึกว่าจะเพิ่มแต่ speed ยังไม่เพิ่มเลือดให้นะครับ เพราะโจมตี 20,000 กว่านี่ตายหมดเลยครับทีเดียวตายนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก็จะหมดแล้วโอ้โหมันวิ่งไวมากๆเหลือดาบอีกตัวหนึ่ง <laughs> ยังมีดาบอยู่อีกนะครับ หมดเกราะหมดเกราะเอายังครับยังเหลือตรงนู้นอีก โอ้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเอาให้หมด ยังเป็นพาวเกียร์อยู่นะครับดูเวลามันเดิน dance มันจะส่ง step ครับ step หันซ้ายหันขวานะหันถอยหลัง <laughs> โอเคดีงามหมดแล้ว หมดเกลี้ยงตรงนี้ก็เป็นพวกดาบกำลังบินเล่นอยู่นะครับ เดี๋ยวพามาตรงนี้ดีกว่า เอาละ เยี่ยมมากๆโอเคครับคุณผู้ชม สำหรับเจ้าโซกาเลโอนะครับผมโปเกมอนในตำนานภาค Sun and Moon นะครับก็คงต้องหมดรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับดูซะก่อน มีลูกตาแล้วนะตอนแรกไม่มีตอนนี้ทำมามีลูกตาเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับผมดูรอบๆนี้ก็ยังเท่เหมือนเดิมนะ ว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรครับอย่าลืมติดตามกันนะครับผมแล้วเดี๋ยว คลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อนโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ เย้ <laughs>